Zombie Apocalypse.
โอเคครับ ยินดีต้อนรับสู่ Moozing Channel วันนี้ผมจะไปหา ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยของจังหวัดตราดอีกที่หนึ่ง ที่เปิดมานานแล้ว ผมไม่ได้ไปกินนานมากแล้วหลายปีเลย วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ท้องฟ้าโปร่งมีลม นี่ผมใช้ไมค์ของ GoPro ในครั้งแรกไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าเยอะไหม แล้วก็เสียงจะได้ยินชัดดีไหม ก็ถ้าเสียงลมเยอะไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
Nope.
มองซะเหลียวแต่ไกลเลยมั้งน่ะ ก็เส้นทางบ้านผมก็ ช่วงเวลานี้รถก็จะเยอะหน่อย คนจะขึ้นเรือกลับมาจากเกาะกูดเข้าเมือง โอเคเดี๋ยวแซงยาวเลยแล้วกัน ติดขบวนอย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย ยังไงรถตู้ เอา สับคนควันดำเลย เดี๋ยวขนกันไปไหนกันเนี่ยสงสัยจะไปเที่ยวกันมั้งเนี่ย คนข้างหลังผมนี่นั่งเงียบเลยไม่คุยอะไรด้วยเลย เอ้ย แสงเส้นทิพย์มาเลยเว้ย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแหลมงอบแล้วนะ แถวนี้เขาจะเจริญกว่าแถวบ้านผมอะ ถนนก็4 เลน 4 เลนหรือเปล่าหรือว่า6 เลน กว้างอยู่ ข้างหน้าถ้าผมจำไม่ผิดว่าจะเป็นสถานีตำรวจนะ ก็เสียวๆอยู่ นี่ไง เห็นละข้างขวา ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนนะ เลี้ยวขวาใช่ไหม ใช่ไหม
เขาไม่ได้รู้จักร้านนะพี่ไบร์ท
โอเค เรามาถึงร้านละ ร้านนี้แหละผมไม่ได้มานานละ ถามเขาจอดตรงนี้ได้ไหมตักถามให้หน่อย
ตรงนี้เหรอ
เออ อ๋อจอดฝั่งนู้นใช่ไหม เดี๋ยวเราไปจอดฝั่งนู้นนะ ถอยก่อนรถหนัก ตรงนี้จอดได้ไหม จอดหน้าบ้านได้เลยใช่ไหม อ๋อครับ โอเคเรามาถึงร้านแล้วนะ โอ้ผมไม่ได้มานานน่าจะเป็น10 ปีแล้วมั้ง จำไม่ได้เลย เคยมาปะเนี่ยร้านเนี่ย
มาหลายรอบละ
ใช่เปล่า
เออ
มาคนอื่นแน่ๆ
พ่อพามา ตลก
ใช่หรือเปล่า
เขารู้จักร้านนี้เพราะพ่อพามาจริง
อร่อยไหม ฮะ
ขำตัวเองเห็นตกใจในหน้าจอข้างหน้า กำลัง
เห็นหน้าจอข้างหน้าเหรอ
อืม แต่มันย้อนแสงนะ
ใช่ย้อนแสง มืดเลยอ่ะเดี๋ยวไปปรับแสงเอา เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยอยู่นะ มีหมึกด้วย กุ้ง ของใหม่อยู่ แนะนำเลยครับร้านนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
2 hours later.
ถ่ายด้วย เรา จอดอยู่หน้าอะไรวะเนี่ยสถานีตำรวจเหรอ โอ้สภาพรถ อ๋อสถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเด้ไม่เป็นไรหรอก ถึงว่าทำไมถึง เห็น กลุ่มชาวต่างชาตินั่งกันอยู่แถวนี้เยอะ เห็นเต็มไหม <coughs> ไหนเราก็มาไหนเราก็มาแล้วเราไปนี่กันดีกว่า ก้มทำไมเมื่อกี้ อ๋อ
รองเท้าหลุด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れない。
ไหนๆเราก็มาแล้วก็ไปเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ยกรมหลวงใช่ไหม ไปดีกว่า เดี๋ยวกลับรถก่อนวันนึง โอเคไหนเราก็มาถึงแหลมงอบแล้ว ห่างจากตรงนี้ประมาณ1 กิโล น่าจะได้ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ อนุสรณ์สถานกรมหลวงก่อน อ้าวสาวสวยให้ไปก่อน <laughs> ไปก่อนเลยน้อง น้องเขากลัวอะไร เขาไม่
เขาไม่กล้าแซงหรือเปล่าเขาคิดว่าเราจะไป
อ๋อเขาเลยไม่กล้าไปก่อน มีกล้วยปิ้งด้วย
ฮะ
มีกล้วยปิ้งด้วยของยายเมื่อกี้
เออ
หอมอยู่นะเมื่อกี้ น่ากิน
ไม่มีขนมบัวตรงนี้น่ะ
ตรงไหนอ่ะ
น่าเคยอยากกินอ่ะตรงน้ำเที่ยวอ่ะตรงริมตลาดตรงเซเว่นอ่ะอร่อยนะเว้ย
อ๋อเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวช่วยเตือนแล้วกันเดี๋ยว แวะ ใช่ไหมอยู่ข้างหน้าใช่ไหมทางไปอ่ะ พี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน น้ำขึ้นนะเนี่ยน้ำเต็มเลย
เออ
เออใช่ด้วยอยู่ที่เนี่ยแหละ เราเข้าตรงไหนวะเนี่ย
ถ้าเข้าตรงนี้ก็ได้
เข้าตรงนู้นดีกว่า
เอาเข้าได้หมดแหละ
นี่ไงถึงแล้ว วันนี้มาน้ำแห้งเลยปกติคือน้ำจะเต็มบ่อแล้วเนี่ย โอเคลงก่อน
อยากกินผลไม้อ่ะ
ไหนอ่ะ
ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเดินไปซื้อ
ขี่ไปซื้อก่อนก็ได้ปะ
เอ้ามันตรงนี้เอง
ไกลปะน่ะ
ไม่ไกล
โอเคไปซื้อกันปะ
เอาตังค์มา
ตังไร
ไม่มีตังค์แล้วให้ไป100หมดตัวเลย
20พอปะ
เกินเลยเนี่ยไม่ใช่ลูกอม
อ่ะ เดินไปซื้ออ่ะเดี๋ยวรออยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าวันนี้ <coughs> ไป แต่ที่ว่าบางกระดานอะไรนะมันอยู่ตรงไหนวะ
นู่น ไปไกลกว่าเดิมนู่นเลย
ไปไกลเยอะเลยเหรอ
ใช่บางกระดานคือเลยนู่นไปเลยนะ
เดี๋ยววันหลังแล้วกัน วันหลังค่อยมาอีกรอบหนึ่ง โอเคกลับกันแล้ว ก็ขี่ในที่ชุมชนก็ขี่เบาๆหน่อยนะ ชาวบ้านจะได้ไม่อวยตามหลัง เสียงรถท่อก็ดังอยู่แล้วด้วย อีกอย่างหนึ่งสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วย เพื่อความปลอดภัย ของผม ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เมื่อกี้เรามานั่งทานกัน ด้านขวามันเป็นประภาคารเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวไปวนสักรอบหนึ่ง น้ำทะเลแบบว่านิ่งแบบคลื่นไม่ใหญ่อ่ะ ดีเลยอ่ะ เขาห้ามจอดนี่หว่า จอดแป๊บนึง
ฮะ
เขาห้ามจอดแต่จอดแป๊บนึงสปีดโบ๊ทเข้าฝั่งมั่ง ไปจอดตรงนู้นไหมไปกลับเลย กลับเลยแล้วกันเนาะ
กลับเลยก็ได้
เอ้ยอันนู้นอะไรอ่ะของอิสลามเหรอ
ใช่มัสยิดอะ
อยู่ตรงไหนวะน่ะ ตรงนู้นก็สวยนะมันดูบรรยากาศดี
เนี่ยนะเนี่ยสวยกว่าตรงนู้นอ่ะนะตัวเอง
เออ เขาให้เข้าเปล่าอ่ะ โอเควันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ ไปก่อนครับสวัสดีครับ